สุขกายสบายใจสุขสดใสงามสวยๆครับพ่อแม่พี่น้อง พบปะกันอีกคือเก่าบ่าวอุบลคนม่วงสามสิบครับ มามาหาเลาะเก็บเห็ดเฮาคือเขาครับผม ไปลุ้นกันมื้อนี้สิมานบ่ไปกันครับ มาหอดกันมาพ้อของดีเลยพี่น้อง เก๋ว ละโงกครับผม เก็บกันครับพี่น้อง งามๆเลยครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  นี่ครับ เห็ดละโงก แม่นเบิดพี่น้อง ป๊าด มัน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 พี่น้อง ละโงกพี่น้อง อ๋อพี่น้อง เห็ดละโงกหมู่แหลกแหกหมานพี่น้อง เด็กแกงหนึ่งพอดีครับผม จะเอ๋ หนึ่งไข่ กับหนึ่งโงก อู้นดอกหนึ่งอยู่บน เห็ดเปิ่งไตไก่ครับ ออกกลางทางอีกเลยพี่น้อง ไข่กำลังพ่นดินเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งไตไก่ครับ เนี่ยเห็นหยังเหลืองๆอยู่แต่ไกลๆอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เห็นหยังบ่พี่น้อง มันมันครับผม นี่ดอกงามๆเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้อง โอ้ยหอนหอน หอนเป็นตาตายครับบ่ไหวบ่ไหว เฮ้ย เมื่อยเมื่อย มาเบิ่งผลงานเฮ็ดของเฮาครับ นี่ครับ แกะหมานอยู่ครับ แกงใหญ่เติบ มื้อนี้ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงก เห็ดเพาะนิดหน่อย ครับผม เห็ดปวกนิดหน่อยหมานคือเก่าครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ ติแกงคือเก่าหมานเหมือนเดิม